อะไรเนี่ยใช้ปืน M79 3 ครั้งได้กระเป๋า3โอเค <laughs> เดินทาง 1,000 เมตรด้วยการเดินเท้าหรือพาหนะได้กิจจับตรงโอเค ดีไหม
เออ
หรือว่าโดดร่มมันนับให้หรือเปล่า พาหนะไงเฮ้ยโดดร่มได้เหรอพี่ มันนับให้วะ เดี๋ยว400แล้ว500แล้ว แสดงว่าผมก็จะมี ไอ้กิฟจับตรงนี้ตั้งแต่ยังไม่ถึงพื้นเลยเดี๋ยวได้ละ ผมได้กิฟจับตรงมาแล้วพี่ ได้ก่อนถึงพื้นด้วย เจ๋งดีว่ะ
มีคนไหม
โอเคไม่เห็นนะไม่เห็นใครนะ ข้างหลังข้างบนข้างล่างไม่เห็นใคร
อยากย้อย
ทีนี้ต้องเอา M79 ยิง3 ครั้ง วงอยู่ขวาล่าง
นะ
วงอยู่ขวาล่าง
5 minutes later.
พี่เชาอยู่ไหนไปขึ้นรถไปเพื่อนมาละ จอด ไปด้วย ขับนิ่มๆเด้อ พี่เชาได้รถแล้วเหรอ
รถถีบ
อันเดี๋ยวไปกับเพื่อนก็ได้ เดี๋ยวเพื่อนไปรับ ถ้ารอดไปได้นะ หรือพี่จะเอารถส้มที่จะถึงไปก่อนก็ได้ เติมน้ำมันเหรอ เพื่อนดับเครื่องมาด้วย <laughs> ไม่ต้องดับมาหรอกวิชาวิ่งทั่วปั๊มแล้วนั่นน่ะมึงจะดับเครื่องไหลมาเพื่อ
A few moments later.
ใครคลานอยู่ นี่สนับสนุนให้ เปลี่ยนสูตรแล้วตอนแรกว่าจะเล่น
ฮะ
ลูก9เอ้ยจะเล่นลูก5นี่เล่นลูก7ละ
อ่า
เสียงอะไรวะ
เสียง รถตู้
ใช่เหรอ
รถตู้
รถไฟฟ้านะ
<laughs>
ไอเนี่ยนะ ก็ว่าอยู่เสียงอะไรทำไมแปลกๆคูณ6กว่าพี่มียัง พี่มีคูณ6ยัง
มีคูณแปด
เพื่อนเอานี่ไปนี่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 เพื่อนเพื่อนเพื่อน นี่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  พี่ชาวมาเอากิบเจ้า โอเค เสียงยิงจากหมู่บ้าน40เอ้ยเห็นนี่
ตกไหม
หลังหินหลังหิน หลังหินมาร์คส้ม โอ้โหเพียบเลย กำลังวิ่งขึ้นเขากันอยู่
ตรงไหนวะ
มาร์คส้มเลย
ตามมาที่
แล้วพี่ไปทำไม พี่ไปไหน พี่อย่าไป
ทำตัวเป็นบอท
พี่จะวิ่งเข้าไปหาเสียงกระสุนไม่ได้พี่ เป็นไง มันวิ่งขึ้นบ้านหมดแล้วนี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ออกมาแล้วเห็นไหมไปหลังบ้านแล้ว เข้าไปในควันแล้ว มึงจอดรถสักเดี๋ยวตี้ โอ้โห พวกนี้เดี๋ยวสั่งขังตั้งกองร้อยเลยเดี๋ยว แล้ววงก็นะ จะไปให้ไกลกว่านี้อีกหน่อยก็ไม่ได้ เก็บเสียง AR ไหมพี่
วะ
เข้ามาอยู่ข้างผมเพื่อนยังไม่เห็น
นั่นนะ
ดึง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  ผมจำชื่อมันละเดี๋ยวผมเล่นกับมันเอง
เฮ้
มันมายิงระหว่างผมกำลังจ่ายของอยู่ ไม่ได้นะ นี่พอแล้วก็ดื่มน้ำอีกป๋องนึง เอ้ยรถมาหลัง เอาดิ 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 โผล่มาดิ โผล่มาดิ โผล่มาดิ
หน้าต่างเหรอ
ฮะ
หน้าต่างเหรอ
ไม่ใช่ ชุดขาวชุดขาว โดน กระสุนหมดแล้วสุดท้ายโถ่ ย้ายจุดต่อ มาหน้าต่างล็อกต่อไป
ไอ้เหี้ย อืม
โดนไปดิ
ไหนวะ
เมื่อกี้อ่ะ
ไม่ใช่เห็นมันนี่เออ
มันยิงผมอีกแล้ว เฮ้ยวงบีบแล้วนี่หว่า เตรียมตัวออกเดินทางดีกว่าผม
เสีย
ทำไมดาวเหรอ
เปล่า
เพื่อนดาว
กูเห็นรถถัง
แต่เพื่อนดาวไปแล้ว เฮ้ย มีรถมาทิ่มเราว่ะพี่ระวังหลัง อ๋อมันมาเปลี่ยนรถมันมาเปลี่ยนรถ
อะไร
โอ้รถถังหัวทิ่ม ไม่คว่ำยังไปต่อได้รถถัง สัตว์เสือกลงจากรถ หลังหินนี้นะ เจาะยาง
บ๊ายบายเพื่อน อุ้ย
เจาะยาง เอ้ย รอสักเกราะแดงใช่
อุ๊ย
ตรงไหนอะมาร์คส้มอะมาร์คเหลืองอะ
ใช่
ระวังข้างหน้ามีคนแน่นอน 100% ครับเขานี้น่าจะเจอ ข้างหน้า
นั่นไง
เห็นแล้วชุดขาวกำลังวิ่งเข้าวง
เดี๋ยว
อีกหลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวข้างล่างมีข้างล่างมี
เห็นแล้วนี่
ข้างล่างขวามี
หิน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 
ออกซ้ายออกซ้ายออกซ้าย
หินยังมีคนนะหินยังมีคนนะ มันหมอบอยู่มันหมอบอยู่ มันเห็นผมแล้วมันเห็นผมแล้ว มันเห็นจุดแล้วพี่ น็อกหนึ่ง น็อกสอง มีอีกหลังหินหลังหินหลังหิน หลังหินตัวเดียวตัวสุดท้ายไปเลย เพื่อนล่วง ผมล่วง
โอ้โห
โอ้โห อุตส่าห์ยิงได้แล้วนะ